6 นาฬิกานะครับก็พบกับผมเช่นเคย
บ่ายสาม บ่ายสาม
บ่ายสามนะครับพบกับผมเช่นเคยไบร์ทบุดเบี้ยวเคี้ยวแต่มานะครับวันนี้
นอนน้อยนอนน้อย ครับผมแล้วก็ชลย้วยป่วยแล้วนะจ๊ะ
อ๋อก็ป่วยนะครับก็ยังมาทำงานได้ถือว่า
<laughs> นามสกุล
อ๋อ
ครับผม
ยาวนะครับผม
ต่อก็ทางคุณถาปณีนี่หนีนี่แต่แห่นะครับ
ครับ ว่ายังไงครับคุณถาปณีส่งข่าวมาว่า
ได้ส่งข่าวสภาพเกี่ยวกับภัยธรรมชาติเข้ามานะฮะ
อ๋อ
ฝนถล่มลำปางดินสไลด์เฝ้าระวังน้ำป่าฝนถล่มอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะจนเกิดดินสไลด์และต้นไม้ล้มขวางถนนเจ้าหน้าที่เร่งนำเครื่องจักรกลเคลียร์ล่าสุดเปิดสัญจรตามปกติแล้ว วันที่ 30 กรกฎาคม 59 มีรายงานข่าวว่าเกิดฝนตกอย่างหนักในอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางทำให้พื้นดินบนสันเขาเริ่มอุ้มน้ำเอาไว้เป็นจำนวนมากทางองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ซ้อนจัดทีมชาวบ้านคอยเฝ้าระวังดูสีของน้ำในลำห้วยต่างๆที่ไหลผ่านในหมู่บ้านตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมกับนำเศษกิ่งไม้หรือขยะที่ลอยมาขวางการไหลของน้ำออกเพื่อเปิดทางระบายน้ำให้สะดวกขึ้น
อ่า
น้องไบร์ทครับผม
นอกจากนี้ก็ยัง
นอกจากนี้นะผมยังเกิดดินสไลด์ปิดทับเส้นทางบ้านแม่แจ่มและบ้านป่าเมี่ยงหมู่ 7 ตำบลแจ้ซ้อนโดยในจุดแรกมีดินและหินก้อนใหญ่สไลด์ลงมาขวางถนนเจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องจักรกลเข้าไปเคลียร์เส้นทางและตัดต้นไม้ที่ล้มขวางถนนออกซึ่งขณะนี้สามารถสัญจรได้เป็นปกติแล้ว
อ่าก็ส่วนเส้นทางสายอุทยาน
ส่วนเส้นทางสายอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับเกิดการทรุดตัวลึกกว่า 10 เมตรสามารถใช้สัญจรได้เพียงช่องทางเดียวเจ้าหน้าที่ได้ติดสัญญาณเตือนเนื่องจากพื้นดินด้านล่างเริ่มเป็นโพรงและไม่อนุญาตให้รถขนาดใหญ่ผ่านเส้นทางดังกล่าว
ครับผม
น้องไบร์ท ได้แล้วครับ
พูดได้แล้วใช่ไหมครับ
พูดได้แล้ว
โอเคด้านนายถนอมสุจริตนะครับนายกอบตแจ้ซ้อนเตือนประชาชนในพื้นที่บ้านป่าเมี่ยงและบ้านแม่แจ่มนะครับให้เฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลากอย่างใกล้ชิดนะครับผม
ครับผม หมดแล้วเหรอ
จะพูดจะหมดอยู่แล้ว ครับ
เพลินนะจบข่าวแล้วก็มาดู SMS จากทางบ้านกันบ้างดีกว่า
อ่า ไหนตรงไหนอะ
ข้อความแรกเลยนี่ทางนี้ครับทางนี้
ไหนวะ อ๋อครับผม
นะฮะ คุ
SMS
ณไบร์ทบูดเบี้ยวหล่อจังเลยค่ะมีแฟนหรือยังคะอาจจะเชิญตอบทางบ้าน
อ่ามีแล้วครับผม ใช่ครับ
มีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
คุณไบร์ทบูดเบี้ยวตาค้ำๆนะคะอ่านข่าวก็ผิด เล่นยาหรือเปล่าคะ
ครับ
ถามแรงนะเนี่ยจากน้องจุ๋มจิ๋มกับบุ๋มหมิมครับผมช่วยตอบ
อ๋อ อ๋อเมื่อวานไปเล่นม้ามานิดหน่อยครับผม
อ๋อม้าอะไรช่วยอธิบาย
ม้าที่สนามม้านางเลิ้งครับไปขี่ม้าครับผม
อ๋อ ขี่ม้าจริงๆไม่ใช่ม้ายาเสพติดใช่ไหมฮะครับผม
ครับ ครับผม
อีกอันนึงนะฮะ น้องไบร์ทวันนี้อ่านข่าวเยอะมากเลยแบ่งพี่ฉอระย้วยอ่านมั่งสิคะ
อ๋อ คนพิมพ์น่าจะไม่ได้ดูรายการเมื่อกี้นะ
ก็หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับคุณสรยุ้ยครับ
อ่านนะครับผมได้ครับ
พี่สรย้วยคะ
อืมอืม
เมื่อวานน้องตองแปด ลีลาดีไหมคะพี่
ใคร
คืออะไรครับผมคุณไป
อาจจะเป็นชื่อน้องตองแปด
อ๋ออาจเป็นชื่อตองแปดไม่เกี่ยวเอาอบนวดอะไรทั้งนั้นใช่ไหมครับ
น่ะ ไม่น่าเกี่ยว
อ๋อครับผม
ที่คุณพูดไม่น่าเกี่ยวกับ SMS ไม่น่าเกี่ยวกัน
อ้าวเดี๋ยวก่อนครับคุณ เจอพี่สรย้วย
ฮะ
เล่นกัญชาอยู่หลังคณะ
อ๋อ
จริงหรือเปล่าครับคุณอันนี้
ไม่น่าจริงนะฮะแต่ไหนวะ ไหนอะ
นี่ไงครับผม
ไหน
นี่ไงครับ
คุณพูดเอง ก็มาต่อที่ข่าวกีฬานะครับผมก็เป็นภาพช็อตเด็ดกีฬาดังของ
เออครับผม
นักฟุตบอลทีมชาติ
อืม
อังกฤษนะครับผมก็ภาพที่จะฉายทางด้านนี้
อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านนี้
นะฮะก็ให้ทางทีมงานตัดต่อแล้วมาใส่เอาเองนะครับผมนะฮะ
เออ ครับผม
คุณน้องไบร์ทคือเนี่ยคือนอกจากผมจะเป็นนักข่าวแล้วนะฮะผมก็ยังเปิดร้าน
ครับผม โอ
กิจการเป็นร้านอาหารเป็นของตัวเองด้วย
้ ครับ
นะฮะผมก็ เพิ่งเปิดวันแรกครับผมเปิดได้ประมาณ10 นาทีคนก็มุงเต็มร้านเลยครับ
โอ้โหร้านคุณขายดีขนาดนั้นเลยเหรอครับผม
งูเหลือมกัดเด็กเสิร์ฟ
โอ้โหโฆษณาคุณจัดมากเลยนะครับ
จัดว่าดี
จัดไว้ ครับผม
นะฮะก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ
ครับ
ผมก็มีกลอนที่จะมอบให้
อืม
ผู้ชมได้เอากลับไปคิดนะครับผมก็
ครับผม
หุบเหวลึกอย่านึกว่าเหวตื้น
อืม
เหวลื่นอย่าลิลองคะนองผัก ตกเหวหินปีนป่ายยังง่ายนัก ตกเหวรักกระเสือกกระสนจนวันตายครับผม
อืม
ต่อเลยครับ
ต่ออะไรครับมึงพูดจะจบบาทแล้วเนี่ยครับ
ก็จบกันจริงๆแล้วก็คุณฟุกก็จะไม่ใช่คุณฟุกสิคุณไบรท์ก็จะมีว่าแต่คุณฟุกได้ใครครับผมผมไม่รู้จักนะ
ครับผม คุณ เขาเป็นคนดีของคณะ LA อยู่คนหนึ่งครับผม
โอเคนะฮะ ว่ามึงนั่นแหละ <laughs> ก็ก่อนไปจบก็มีเพลงจากคุณไบรท์มาฝากกันเดี๋ยวขอซิงเกิลนะครับผม
ครับ อันนี้เป็นสิ่ง <coughs> อันนี้ยังไม่มีเนื้อร้องจะเป็น
อ๋อ
ท่วงทำนองให้กับให้ปล่อย demo ไปก่อนเป็นท่วงทำนองเพลงให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนดีกว่า
ได้ โอ้เขาอยากฟังแล้ว
อยากฟังใช่ไหมครับ
ครับผม
เพลงนี้มีชื่อเพลงว่า ยามเข้าเดือนหกนะครับผม
คุณผมเริ่ม
คุณไหมครับผม
คุณว่าจะต้องเจ็บหัว อ่ะมาเริ่มเลยพร้อมแล้วฮะบอกใครน่าจะบอกผมผมว่าไม่น่าบอกใครนะฮะมา
พร้อมยังครับ แต่ได้ดับ แต่ได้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 ดับ แต่
ชัดเจน
ได้ดับ แต่ได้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 ดับ
คม
แต่ได้ได้ดับแต่ได้ดับแต่ได้ดับแต่ได้ดับดับดับ
ไม่มีผ่อนสักเม็ด นะฮะ หยิบผิดนะ
หยิบขันไม่ทัน
คุณไบรท์นะฮะก็ได้มีเพลงที่จะมอบให้เรานะฮะ เดี๋ยวมาเชิญรับชมพร้อมกัน
อันนี้ก็จะเป็นแต่งแค่ทำนองไว้ก่อนครับเนื้อร้องยังไม่มี
ได้ฮะ
เพลงนี้มีชื่อเพลงว่ายามเข้าเดือนหกนะครับผม
น่าจะเข้าที่ผมคนเดียวนะฮะไม่น่าเข้าเดือนหก
พร้อมหรือยังครับ
บอกใครผม
อ่ะนะไปฟังเพลงนี้ก็เลยนะครับ
นะฮะ ได้นะฮะ มาเจ้า
ยาม
เตอเด็ดมาดิ
เตเดเด เตเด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  เตเด
สม่ำเสมอ
เด เตเดเดเตเดเด
ไม่เปลี่ยนที่ลงเลย
เตเดเด เตเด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 
ขยี้สักทีเถอะเข้าสักที
เตเดเดเดเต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 เต
มาแล้ว ถือสองอันเลย ขอบก็ต้องขอขอบครับผม
ขอบคุณแหละครับผม
ขอบขัน
เฮ้ยทำไมผ่านเอาอีกรอบหนึ่งก็ได้ เอาอีกรอบก็เมื่อกี้มันเหมือนยังไม่ดีเอาอีกรอบก็ได้ครับ
โอเคคัทคัท
โอ้ยร่วงเลย